ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันกับ Mercedes-Benz A สองร้อย AMG นะครับ โดยตัวนี้จะเป็นโฉมที่ประกอบในประเทศเรานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง Mercedes-Benz ได้นำเข้ามาจำหน่ายที่จะมีราคาสูงไปสักหน่อยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีราคาที่ถูกลงมาพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับตัว AMG ตัวนี้นะครับ จะต่างจากรุ่นธรรมดานะครับ มีราคาเพิ่มขึ้นกว่าเดิมประมาณ หนึ่งแสน บาทกว่าๆนะครับ โดยจะได้ชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับ จุดแรกก็คือกระจังหน้านะครับที่จะมีความสปอร์ตดุดันนะครับในสไตล์ของ AMG นะครับ ช่วงนี้นะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ มีการตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ แล้วก็ล้อแม็กจะเป็นลาย AMG อ่าก็คือจะแตกต่างกันออกไปทำให้ดูสปอร์ตดุดันมากยิ่งขึ้น รวมถึงสเกิร์ตข้างนะครับ ไล่ไปเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือแพ็กเกจ AMG ที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวปกติครับผมครับสำหรับด้านท้ายของ A สองร้อย AMG นะครับ ก็จะมาพร้อมความโดดเด่นกับชุดแต่ง AMG นะครับเนี่ยครับที่ชัดๆก็คือเป็นกันชนนะครับ แล้วรวมถึงท่อไอเสียที่เป็นช่องช่องหลอก อันนี้ช่องหลอกอ่ะพูดตรงๆมันเป็นช่องหลอก แล้วก็มี diffuser ล่างตกแต่งด้วยตัวอลูมิเนียมนะครับ ที่มองโดยรวมแล้วก็ทำให้ตัว A สองร้อย ตัวนี้แตกต่างจากรุ่นธรรมดาไปนะครับสำหรับฝาท้ายของ A สองร้อย AMG นะครับจะยังไม่มีพวกระบบ kick sensor นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้มือเปิดเอานะครับ แล้วเข้ามาเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันพิเศษอีกตัวหนึ่งก็คือการพับเบาะจากด้านหลังได้ ก็คือจะมีตัวคานสองข้างนะครับ ก็คือข้างนี้ก็จะไปพับปลดล็อกข้างเบาะข้างหลังข้างข้างซ้ายนะครับ ข้างนี้ข้างขวาเราก็ปลดล็อกนะครับปลดล็อกนะครับอ่าแล้วตัวนี้เราจะพับแล้วพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมานะครับอ่าสักนี้ฮะพื้นที่ใช้สอยเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาอีกเพียบเลยนะครับ เห็นไหมครับอ่าเราสามารถใส่ของยาวๆได้ เช่น อาจจะไปซื้อซื้อราวตากผ้าอ่าหรือหรือสมัยนี้ก็คือขนจักรยาน ผมว่าจักรยานสอดเข้าไปนะครับ ไปถีบจักรยานกันสองคนสอดเข้าไป หรือแม้แต่ทั้งถ้าสามก็อาจจะได้นะครับ ก็คือเบาะหนึ่งตั้งขึ้นมานะครับ รวมถึงอีกจุดหนึ่งก็คือ ถ้าเราไม่พับตรงกลางสามารถเปิดแล้วเอื้อมมาหยิบของด้านหลังได้ด้วยนะครับ ก็เพิ่มความสุขสบายในการใช้งานอีกจุดหนึ่งเหมือนกันครับ ครับสำหรับภายในของ Mercedes-Benz A สองร้อย AMG ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการตกแต่งที่แตกต่างจากรุ่นรุ่นธรรมดา ก็คือเริ่มต้นจากพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นแบบที่เป็นมีสามก้านแล้วก็มีเย็บหนังพร้อมด้ายแดงนะครับ ที่จะให้อารมณ์ความสปอร์ต การควบคุมต่างๆเนี่ยสามารถควบคุมได้อย่างง่ายดายนะครับ ฟังก์ชันฝั่งนี้ก็จะคุมจอนะครับ ฟังก์ชันฝั่งนี้ก็จะคุมเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงพวกนี้นะครับ รวมถึงคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะมีตัวอลูมิเนียมตกแต่งมาด้วยแล้วก็รอบคันนะครับ จะเน้นวัสดุตัดด้วยอลูมิเนียม คือจะเน้นความสปอร์ตนะครับ ให้อารมณ์ความสปอร์ต อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างจากรุ่นธรรมดาเลยก็คือตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะจะเป็นทรงสปอร์ต แล้วก็จะมีหนังสลับกับคล้ายๆกับตัวหนัง Alcantara ที่ทำให้เรานั่งกระชับนะครับ ว่าเวลาเราขับแล้วเราเข้าโค้งนะครับ เนี่ยมันจะค่อนข้าง มันเรียกไงมันมันจะเหมือนมันจะดูดติดอยู่กับเสื้อผ้าเราอ่ะมันไม่เหมือนกับหนังธรรมดาที่มันจะลื่นเวลาเราเรานั่งนะครับ ก็ถือว่าโดยรวมแล้วก็เพิ่มความสปอร์ตครับกับเขาเรียกว่าอะไรที่เราจ่ายเพิ่มขึ้นไปเนี่ยรูปโฉมภายนอกก็ดูดีขึ้นสะดุดตาเข้ามาภายในก็มีเอกลักษณ์ความเป็น เอ เอ็ม จี อีกด้วยครับ ครับสำหรับด้านหลังนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่า A สองร้อย เนี่ยมันเป็นรถไซส์เล็กซีดานไซส์เล็ก แต่การก้าวขึ้นลงเมื่อกี้ก็จะเห็นนะครับว่าตำแหน่งของรถไม่สูงมาก การก้าวเข้าออกเนี่ยสบายนะครับ รวมถึงอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ก็คือด้วยความที่เป็น ตัว เอ เอ็ม จี นะครับ ตัวเบาะเหมือนกันครับ ก็จะเป็นหนังสังเคราะห์ผสมกับตัวคล้ายๆ Alcantara กำมะหยี่อย่างเงี้ยสักหลาดเงี้ยทำให้เรานั่งนั่งค่อนข้างสบายนะครับ นั่งสบาย องศาในการพิงก็ดีนะครับ แล้วก็มีที่วางแขนนะครับ รวมถึงที่วางแก้วมาครบนะครับ แต่ สิ่งหนึ่งที่ขาดหายไป ก็คือตรงนี้ไม่มี ไม่มีช่องแอร์มาให้นะครับ แต่ ยังมีช่องเสียบชาร์จมาให้เราก็ถือถือว่า เหมาะกับสถานการณ์แบบนี้ เพราะฉะนั้นในการนั่งโดยสารด้านหลัง ผมคิดว่า ด้วยช่องแอร์ด้านหน้าเนี่ยมีถึงห้าช่อง อาจจะต้องแบ่งสองช่องหรืออะไรอย่างให้มันสองมาช่วยคนข้างหลังโดยสารข้างหลัง ก็น่าช่วยทำให้ความเย็นในห้องโดยสารเนี่ยสามารถเย็นสบายได้ไม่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 น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ก็ถือว่า พอได้แพ็กเกจ เอ เอ็ม จี เข้ามาทุกอย่างในห้องโดยสารมันก็ดูดูดีดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ การนั่งโดยสารก็ถือว่ากว้างขวางดีนะครับ ครับสำหรับขุมพลังของ A สองร้อย AMG ตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี เทอร์โบ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ กับแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จี Tronic นะครับ ก็ถือว่า ให้พละกำลังที่ มากสำหรับรถไซส์ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราตามไปชมกันดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าการขับขี่เขาจะเป็นอย่างไรนะครับ กับ Mercedes-Benz A สองร้อย AMG ตัวนี้ครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Mercedes-Benz A สองร้อย AMG นะครับ ซึ่งตัวนี้ ก็เป็น ตัวเขาเรียกว่าอะไรตัว Top Option ของ A สองร้อย นะครับ ราคา สองล้านนิดๆนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ประกอบในประเทศในบ้านเราประกอบบ้านเรานะครับ จึงทำให้มีราคาถูกลงนะครับ ถูกลงเป็นเจ้าของง่ายขึ้นนะครับ อ่า ออปชั่นต่างๆ ก็ครบครันจะมีหายไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับในการขับขี่นะครับ เท่าที่ผมขับใช้งานมาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าพละกำลังจากเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตรเทอร์โบตัวนี้ ถือว่าพละกำลังให้มาเหลือเฟือนะครับ เหลือเฟือ สำหรับการขับในเมืองเนี่ย อาจจะรู้สึก บ้างว่ามัน เหมือนกับว่าตอนเริ่มออกตัวหรือแตะคันเร่งเบาๆเนี่ย พอจะถึงจุดที่ที่รถมันเคลื่อนออกไปเนี่ยมันจะค่อนข้างพุ่งออกไปเลยนะครับ เหมือนกับว่ามันมันมันไม่แตะแล้วมันไม่ไปเลยนะครับเหมือนมันมีช่องช่องว่างนิดๆนะฮะ ซึ่งซึ่งแต่พอมันเคลื่อนตัวไปแล้วเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้ปกติ อ่าหรือถ้าเราขับลอยตัวแล้วเนี่ย จะถือว่าเป็นรถที่มี พละกำลังที่เรียกใช้ได้รวดเร็วทันใจมากตัวนี้นะครับ สำหรับในช่วงการเดินทางไกลอย่างเงี้ยนะขับออกนอกเมืองทางโล่งๆอย่างนี้นะครับ ก็ต้องถือว่าเป็น เป็นรถที่เหมาะเลยนะครับเพราะถึงว่าแม้จะมีเครื่องยนต์เล็กที่เล็กนะครับเครื่องยนต์เล็กขนาดแค่ หนึ่งจุดสาม ลิตรเองแต่มีเทอร์โบนะครับ จังหวะออกตัวที่เราบอกไปแล้วนะก็ยังเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าพอมันพอเราเดินทางไกลเนี่ย จังหวะของรถเคลื่อนตัวไปแล้วเนี่ยจะจะอยู่ที่ความเร็วที่คงที่กับความเร็วสูงแล้วซึ่งตัวนี้จะสามารถเรียกพละกำลังได้ต่อเนื่องและตลอดเวลานะครับ เกียร์พอหลังจากออกตัวมาแล้วเนี่ยถือว่าให้พละกำลังถ่ายทอดกำลังได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับสนุกเลยนะครับ โดยเฉพาะ ถ้าเราต้องการแบบว่าขับขี่สนุกเพิ่มมากขึ้นอ่าอยากซิ่งหน่อย ก็สามารถกดโหมดสปอร์ตนะครับพอกดโหมดสปอร์ตปุ๊บเนี่ยที่ที่คอนโซลเนี่ยนะพอกดโหมดสปอร์ตปั๊บ อ่า รอบเครื่องเนี่ยจะตีขึ้นมาให้อีกประมาณ ห้า ห้าร้อย หกร้อยรอบประมาณนี้ครับตีขึ้นมารอแล้วตัวนี้ คันเร่งอ่ะจะไวขึ้นคันเร่งไวขึ้นนะครับพวงมาลัย จะ มีน้ำหนักที่ดีขึ้นนะครับ มั่นคงขึ้น การตอบสนองของโครงเกียร์เนี่ยมันจะดีขึ้นอีกนะครับจากโหมดปกตินะครับซึ่งทำให้เราขับได้สนุกมากขึ้นนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะอาจจะต้องแลกด้วยอัตราความสิ้นเปลืองที่ ที่ เพิ่มขึ้นหน่อยนะเพราะว่าความสนุกสนานของเราเนี่ยมัน มันก็ เรียกว่าไงอ่ะมันก็จะผกผันกันตามน้ำหนักคันเร่งที่เราเหยียบลงไปนะครับเนี่ยอย่างที่เราเหยียบเนี่ย เนี่ยพอเหยียบปุ๊บมันก็มาเลยนะครับมันจะมาเลย คือมันมันจะไม่รอ มันจะไม่รอเหมือนเหมือนเหมือนโหมดอื่นนะครับมันโหมดอื่นมันจะช้านิดนึงมันจะค่อยๆไปแต่โหมดสปอร์ตเนี่ยเหยียบปั๊บจะมาเลยนะครับ ก็ทำให้เรา มี feeling การขับที่ ค่อนข้างสนุกนะครับและด้วยความที่เป็นรถยนต์ขับหน้านะครับเป็นรถขับหน้า มันก็เลยมีเวลาเราลงเราเลี้ยวเนี่ยจะค่อนข้างมีความแม่นยำมีความคมนะครับ จะ feeling คนละแบบกับกับรถยนต์ขับหลังนะครับ สำหรับ ออปชันต่างๆเนี่ย ภายในเนี่ยก็จะออกแบบมาเพิ่มเติม จากรุ่นธรรมดาเพราะตัวนี้เป็น เอ เอ็ม จี นะครับจะมีชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Package มาภายนอกก็จะมีชุดแต่งสวยงามมานะครับสปอร์ตดุดันล้อแม็กสเกิร์ต ภายในจะเน้นตกแต่งด้วย วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมแล้วก็เป็น piano black นะครับที่จะให้ความสปอร์ตดุดันในแบบของ เอ เอ็ม จี เขานะครับช่องแอร์มีให้ห้าช่องนะครับรวมถึงจุดเด่นของเขานะครับก็คือมาตรวัดเขานะครับมาตรวัดที่เป็นแบบดิจิตอลนะครับเป็นเป็นเป็นแบบ แอล อี ดี เลยเป็นจ ใหญ่ สามารถปรับเปลี่ยนได้เยอะมากนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ หน้าจอเนี่ยสามารถปรับได้ ทางนี้ก็ ใช้ตรงนี้ควบคุมปรับได้ มีควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ข้อมูลจำเป็นของรถเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้สามารถเลือกใช้งานได้เลยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ที่เรา รู้สึกได้เลยในการเดินทางนี่ก็คือ ของตัวเบาะนั่งเนี่ย ของ Mercedes-Benz ตัวนี้ A สองร้อย AMG เนี่ย จะเป็นแบบกึ่งกึ่งสปอร์ต เป็นสปอร์ตหน่อย นั่งสปอร์ตหน่อยนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีความกระชับนะครับ ถ้าเราปรับให้มันเข้ากับสรีระเราแล้วนะครับ โดยตอนแรกๆอาจจะปรับยากหน่อยเพราะว่า เขาปรับได้หลายหลายหลายอย่างครับเขาปรับได้ทั้งพนัก มีดันหลังด้วย มีตรงที่เรานั่งเนี่ยสามารถกระดกขึ้น หรือจะ ข้างหน้าขึ้น มันคือต้องค่อยๆปรับจนเข้ากับตัวเราแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเฉพาะผู้ขับขี่ก็จะมี memory ให้ก็กดไว้ซะนะครับ เพราะว่ากว่าจะปรับได้เข้าทางเข้าที่เข้าทางเนี่ยมันก็พอสมควรเหมือนกัน กด memory ไว้ เผื่อมีใครมาใช้งานนะคนในครอบครัวมาใช้งาน ก็สามารถ ขยับเขยื้อนได้แล้วพอเรามาขับอีกทีเราก็กดกดกดปุ่มเลือกตัว memory ที่เราได้ save ไว้นะครับ ก็แค่นั้น นะครับ ก็ใช้งานได้สะดวกสบายดีนะครับ สำหรับอีกเรื่องหนึ่งที่เราขับขี่มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นได้นะครับว่า เนี่ยเราเราไปดูนะครับ อ่า ตรงนี้เลื่อนตรงนี้ก็ได้ หรือเนี่ยมือ touch ได้เลยนะครับ มือ touch ได้เลย touch screen ได้เลยเนี่ย อย่างอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่เราวิ่งมาเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ด แปด เก้า ลิตรต่อร้อยกิโลอ่าซึ่งก็จะอยู่ประมาณ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณเนี้ย อันนี้คือ คือไม่ได้ขับแบบแบบว่า เรื่อยๆเปื่อยๆนะก็คือขับไปใช้งานปกติ อ่าใช้ความมีทางโล่งเราก็ใช้ความเร็วอ่าเมื่อเราต้องแซงเราก็แซง ตัวเลขก็จะประมาณนี้ ซึ่งซึ่งถ้าขับแบบตั้งใจประหยัดแบบ ขับแบบธรรมดาธรรมดาผมว่ามีมีเกินนี้มีเกินนี้แน่นอนนะครับ มีเกินนี้แน่นอน อันนี้เราคือ เราขับไปเรื่อยๆนะครับ ขับไปเรื่อยๆแซงได้แซงนะครับ ก็คือ ตามป้ายนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ จะประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับในช่วงการขับขี่ พอใช้งานในทางยาวๆเงี้ยเดินทางไกลๆเราก็จะรู้สึกเลยนะครับว่า อยากจะได้ option บางอย่างเข้ามาในตัว AMG A สองร้อย AMG ตัวนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ อย่างระบบ Cruise Control ของคันนี้ก็จะเป็นแบบ Cruise Control ธรรมดานะครับ ไม่มี Adaptive Cruise Control คือรักษาระยะห่างจากคันหน้าไม่มีนะครับ ตัว Blind Spot ก็ไม่มีนะครับ ตัวที่แบบจะเตือนมีไฟเตือนนะครับ หรือมีเสียงเตือนที่กระจกสองข้างนะครับ ตัว รักษา รถตัวรถให้อยู่ในเลน ตัวนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มี ซึ่งถ้าไปเทียบกับรถญี่ปุ่นที่ราคา รุ่นท็อปๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีมาเยอะแล้วนะครับ เยอะแล้วนะครับ มีสองจุดที่ยังไม่มี แต่ออปชั่นเด่นอีกตัวหนึ่ง ที่ที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับผู้ใช้รถ ประมาณ A สองร้อย เนี่ย รถ ซีดานตัวเล็กอย่างเงี้ย ก็คือ จะมีระบบถอยจอดนะครับ ช่วยถอยจอดอัตโนมัติอ่าสะดวกสบายมากเวลาเราไป ในห้างอ่าหรือในในสถานที่จอดรถ เราเพียงแค่กดปุ่มฟังก์ชันสั่งงาน แล้วเราขับรถผ่านสถานที่ไอ ช่องจอด ตัวเรดาร์ตัวเซ็นเซอร์เขาจะวัด วัดช่องว่างให้เรา แล้วเขาจะทำให้เรา เดี๋ยว เรามีไปทดลองมาแล้ว เดี๋ยวตามไปดูในในถัดไปนะครับ เราทำให้ดูแล้วว่าสะดวกสบายมากนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นฟังก์ชันที่สะดวกสบายที่มีในคันนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองระบบที่ช่วยในการถอยจอดอัตโนมัติของ Mercedes-Benz A สองร้อย AMG คันนี้นะครับ อ่า สมมติเราขับมาอย่างเงี้ยครับ เราก็กดปุ่มตัวนี้นะครับ ให้หาหาช่องจอดนะครับ อ่า ระบบเขาก็จะหาช่องจอดนะครับ อ่า นะครับ เมื่อเขาเจอแล้วนะครับ เราก็กดสั่งนะครับ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะสามารถเอาหน้าเข้าถอยหลังเข้านะครับ เราเลือกถอยหลังเข้านะครับ หลังจากนั้นเราจะมีหน้าที่เพียงแค่ เข้าเกียร์ถอยหลัง ครับ แล้วทุกอย่าง เขาทำเองนะครับ อ่า หรือว่าเราอาจจะ แตะเบรกช่วยก็ได้นะครับ แตะเบรกช่วยก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดบางทีมันเร็วเกินไปเงี้ย เราก็สามารถ แตะเบรกช่วยนะครับ เพื่อ เพื่อความมั่นใจของเราเองนะครับ แต่ระบบเขาคำนวณอัตโนมัติด้วยด้วยระบบ เซ็นเซอร์ต่างๆ รอบคันเนี่ยเขาจะเซ็นเซอร์เขาจะกำหนดอยู่แล้วนะครับ เราก็คอยดูนะเวลาถอยเข้าอย่างเงี้ย อ่านะเขาทำของเขาเองนะครับ เขาทำของเขาเองอ่านะครับ อ่า จะถอยเข้านะครับ แต่จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งเวลาถอยเข้านะครับ สังเกตว่าที่จอดรถอาจจะมีที่กั้นนะครับ ที่กั้น อ่า เราอาจจะต้องแตะเบรกช่วย เพราะว่าบางที บางที มันมัน มันเขาเรียกว่าอะไร เขาจะถอยถอยเกินตำแหน่งตรงนั้นนะครับ เขาก็จะถอย จนเข้าที่จนตรงเป๊ะนะครับ จนตรงเป๊ะ เขาถึงจะหยุดให้เรานะครับ หยุดให้เรา อย่างที่บอกครับ ตรงนี้มันมีไม้ตรงจุดจุดเบรกใช่ไหมเราต้องเราต้องเบรกแทน เพราะว่าเขาจะวัดจากระยะของรถคันหลังนะครับ จะเห็นว่าเขาจะถอยไปเรื่อยๆ เราก็กดเบรกนะครับ เนี่ยก็ช่วยเราได้เยอะแล้วนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็กดเป็นเกียร์ว่าง เป็นเกียร์ P นะครับ ก็กดเป็นเกียร์ P ก็จบนะครับ ครับ ตอนนี้เราจะมาลองอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ของ A สองร้อย AMG นะครับ ในโหมด Comfort นะครับ ไปกันเลยครับ สำหรับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงของ A สองร้อย AMG ในโหมด Comfort นะครับ จะอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด วินาทีนะครับ อยู่ที่ แปดจุดเจ็ด วินาทีนะครับ ครับ ตอนนี้เราจะมาลองอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในโหมดสปอร์ตนะครับ ก็เพียงแค่กดตรง Dynamic นะครับ ขึ้นไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นสปอร์ตครับ ไปกันครับ สำหรับอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในโหมดสปอร์ตนะครับ จะอยู่ที่ แปดจุดห้า วินาทีนะครับ ซึ่งก็ถือว่าให้อัตราเร่งที่ สนุกนะครับ รวดเร็ว แล้วก็สามารถลากรอบได้ยาวนะครับ ทำให้มีการขับขี่ที่สนุก มากขึ้นนะครับ ครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลบางส่วนนะครับ ในการทดลองขับ Mercedes-Benz A สองร้อย AMG ตัวนี้นะครับ ถ้าสนใจรถยนต์ซีดานขนาดเล็กนะครับ ที่จะมาพร้อมความหรูหราดูดีนะครับ ก็สามารถไปเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม Mercedes-Benz ทั่วประเทศครับ